Niggas in my grill tryna phase me.
พี่โน้ตกินกาแฟ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เห็นต้นขาเพิงไหมคะ
เห็นต้นขากูยังคะ
อย่านะ
คนอื่นได้จับนะ คนนี้ได้กัด กัดไม่คุ้
กูกัดทีเลือดฝาดเลือดเลือด
กัดไม่ปล่อยเลย
เขาถ่ายอะไรอีกแล้วคุณคนเนี้ย
ฝาดเลยนะบอกให้
เขาถ่ายอะไรอีกแล้วคุณคนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
อืม ทำไมอ่ะคิ้วขมวดตลอดเวลาสงสัยตลอดเวลาทำไมอ่ะ
ไม่น้องเครียดอะไรนักหนาวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันดิใต้ตาก็ดำเนี่ยโอ้ดูดยาสนุกเลย
สนุกเลย
ดีกับตำรวจ บี ที เอส ไม่ทัก
ไปครับชงบาร์เทนเดอร์อยากได้อะไรดีครับ ก็ได้
อะไรก็ได้ค่ะที่ไม่ใช่กล้วย
ส่งได้
อีอ้วนยาอยู่ไหน
บานาน่า
ยาอะไร
ยา ยาหยอดตา
ยาหยอดตาในกระเป๋ารองเท้าข้างในอ่ะ
เอาผลไม้รวมค่ะไม่ใช่กล้วยนะ
บานาน่า
อันเนี้ยมันยังใช้มันใช้ได้เพราะว่ามันหมด นี่
มันใช้ได้ไม่เกินถึงเดือนถ้าเกิดมันเปิดแล้วอ่ะ
ฉันแพ้กล้วยค่ะแต่กินแล้วกูไม่ได้ตายนะมึงตาย
บานาน่า
แม่ ใส่เหมือนคนไม่มีตาเลย
ใช่ มันจะใส่แล้วมันกำส้นตีนไงล่ะ
พี่โรสจะโดนตีน
สนุกเขาแหละ
กูถอดเสื้อก่อนดีกว่า
หนาวอ่ะ
เสื้อมันหนาวมาก เสื้อมันถอดยาก
อุ้ย
หนาวหนาวเปลี่ยนได้เลยไหม ถอดอันนี้ได้เลย
ถอดได้
เชื่อไหมหนูหลงสตูครั้ง
ได้เลย
ไอช่วย
ที่สองอีกแล้วอีเชี่ย
ชุดยุยอยู่ไหนนะทีนี้
เซเว่น เซเว่น
นี่ไงไกด์มีคนจะสั่งของเซเว่นกินแล้วเปล่า
เดินออกไปก็ได้นะเอาจริงอะ
ใช่เราเดินออก
ตอนแรกนึกว่าแบบเซเว่นจะอยู่ไกลอ๋อไม่
เดินออกไปก็ได้ เราเดินออกไปกันก็ได้ไปไหมพี่คิว
นิดนึง ไปได้เลยไป
ไปเซเว่นกัน
ไปเลยเนี่ยแยกแยะแล้วมึงมาล้อมกูทำไม
พี่มีใครสั่งกาแฟอะไรไหมพี่ได้สั่งด้วย
ไม่กาแฟจะสั่งกาแฟอะไรโนบิชาเหลืออะไร
หรือว่าจะกินกาแฟเซเว่น
เออถ้ากินกาแฟเซเว่นอ่ะเดินไปเลย
อ้าว ที่ใส่คอหายไปไหนหมด
อ่านี่นี่นี่
งูลูก เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกางเกง
ไม่เอา
หนาว
ถุงก๊อฟไปไหนอะ
หนาวหนาวจังเลย
ถุงก๊อฟ หยิบออกมายังวะ
ยัง
ยังเนาะ
หนาวหนูหนาว หนูหนาว
ยัง
แบบแบบแบบ
จีแหกอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวแม่ค่อยถอดรองเท้า หนาวหนูหนาวหนาวไม่ไหวแล้ว โชคดีจังเลย ที่ใส่เสื้อสูทกันหมด
เฮ้ย
ใส่คอนแทคเลนส์มันจะแสบอีกไหม
เดี๋ยวหนูก็เปลี่ยน แต่ดูก่อนท่านยังแบบ
ติดกระดุมบนหรือกระ
ขี้แหกเวะ ไม่ให้หนูแหกก่อน วันนี้มันให้หน้าท้องหนูแต่
มีใน
มันจบ
เอาสิ เอาสิเดี๋ยวฉันเปิดบ้างนะ
เยื่อตาอักเสบ หรือกระจกตา
กระจกตาถลอกครับไม่เอาเสียมาถลอกเลย อ่ะถามคอนแทคมันดูดิ
ได้ได้ ใช่ก่อนค่ะ
พี่ อยู่ข้างบนเลยนะ
มองไม่เห็นเลยในกล้องอยู่มองไม่เห็น เห็นแสง
ฉันก็มองไม่เห็นเหมือนกันฉันเห็นเป็นกระจกสะท้อน
หน้าเสียงดังพอกล้องได้ยิน
ระวังหัวนะครับ ขอโทษนะครับ
ปั้นเลยพี่
ไม่ดีครับไม่ดี
ไม่ห่วงกันเลย
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี อย่าอย่าทำเพื่อนเนี่ย
อยากค่ะอยากอยาก
อย่าหยุดนะอย่าหยุดนะ
อย่าน้อยใช่ไหม อ่าขยับขานิดนึง
สูงขึ้นอีกครับสูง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 
เชิงเทียนเรามันก็สวยดีเหมือนกันเนี่ยว้าย
โอ้ ที่สุด
สูงแล้วกดหัวลงมา
ไม่ต้องทำหน้าอะไรเลยแค่หน้านิ่งๆก็เหมือน
เอายัง
คิ้วมันให้ก่อน
สูงอีก
เปล่าเราแต่งหน้ามาแบบเน้นแบบที่มันไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องแอคหน้าก็
สูงให้เกือบชนเพดานเลยอ่ะมันน่าจะสูงอีก
จริงแล้วยัง
เออประมาณนั้นแหละ
ติดใจน้องอยู่ไหมล่ะเวิร์ด
หันหัวไปด้านหลังหันหัวลงขวานิดนึงอีกอีกอีก
ติดใจติดใจมาก
อีแหก
ไหนพี่
มันแต่งหน้าสนุกดีตัวเนี้ยแต่งหน้าพระเอกอุทันแบบ
อันเดียว ได้เหมือนกันนะประมาณ
ก็หนูทำไม่ได้นะ
พระเอกเป็นกระเทยหมดเลยไม่รู้หรอติดขนตาด้วย
เหยียบเหยียบ
แค่วันนี้ไม่ได้ติด
ไม่ติดนะ
ไม่แต่ถ้าติดมันจะดูเต็มเว้ยเพราะว่าตอนนี้ตามันโล่ง
ไม่อยู่ ตาตาเต็ม มีขนตา
ตาเต็มเหมือนนางเอกเลยนะ
อันนี้ถ้าเกิดหน้าเหมือนฝรั่ง
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ โอ้ยทิ้งทิ้งไปเถอะ ทิ้งทิ้งไปเถอะญี่ปุ่น
ไปพี่
อืมเอาเข้าไปด้านในนิดนึงเพราะมันจะตกหัวแบบตรงเลย ติด
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมคะ
เออขาหันซ้ายเข้าไป
ฮัลโหลค่ะมีใครอยู่ไหมคะฮัลโหล
ตัวนั้นดูกำลังดี
อุ้ย
ไม่เป็นไร
แม่กระดานเคี้ยวเคี้ยวเลย แก่แล้ว ยืดเส้น
ประมาณนี้นะ
อืม เออแบบให้เอาหัวกดหัวจากความสูงมาจากไหน กำลังมันเท่าไหร่วะตัวนั้น
เท้าเคี้ยวอร่อยดีนะ เท้าเคี้ยวอร่อยดี
อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดบวกศูนย์เจ็ด
เสื้อแดงแล้วตอนย้อยสีจริงเหรอ ข้างเนี่ย
ร้อย
มันสี่หรืออะไร
สี่
หนึ่งแปดหรอ
ตอนนี้หนึ่งสี่หนึ่งสอง
โอเคโอเคอ่ะหนึ่งสี่ หรือว่า channel มันไม่ตรง สูง
โอ้ คิดทำไมพี่
คิดว่า
อ่ะ
ได้รูปหลุดแล้ว
ไม่แค่ลองแสงกับลงมัน
มันก็ดูเป็นราชวงศ์กันนะอีครอบครัวเนี้ย
ก็มี
ใช่ก็นางเป็นราชวงศ์ก็ออกเผ่าไปเลย
อุ้ย
จะเป็นพระเหรอ
เป็นหัวกาคาลิง
รับอัดค่ะ
โอ้ย สักมัด
นี่ถือเชิงเทียนแล้วบอกเชิงเทียนก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นพายไม่เป็นอะไรเป็นนักร้อง
มีคณะตกไงตอนออกแน่ ไฟมันสีม่วงไฟมันลง
ย้อมสีเอา
แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้เลย หน้า
ไม่อยากรู้ตอนนั้นคอนแทคเลนส์หนึ่งคนคนได้ที่ได้
อีเนี่ยมอสเนี่ยที่ไหน ที่มอสสอง
โยก
มันยกอันเดียวนะที่ไม่สามารถทำได้อยู่ไม่เป็น
อุ้ย กล้องลื่นอ่ะ ไม่ลื่นกล้องลื่น
อันนี้คือ
โอ้โห
แล้วยีเขาโผล่มาจากไหนเนี่ย
ไม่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 
ก็มาติดตามครับต้องการแสงเพื่อนี้หน้ามันมืด ครับ
อันนี้ต้องมองเขาก่อนไม่มองอยู่
โฟกัส หนึ่งสอง สาม ได้แล้ว
อ่ะดูทำไมเลยที่จำชื่อไม่ได้
หนึ่งสอง หนึ่งสอง สาม ไม่ได้ไม่ได้น่าจะ ใช่ไหม หนึ่งสอง ถอยออกมาจุดนะ เพราะว่าแสง เราสามารถตัว
ย่อยังไงคะ
ยาก
มา
หนึ่ง สอง อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ใช่ไหม แอร์มันเย็นหน่อย
หาอะไรนะ
ไอ้คือก็ความเป็นแปลก
อืมหาวิธีแค่ เดี๋ยวพี่น่าจะไม่ครบเดี๋ยว
ได้จะพูด
เดี๋ยวเราไปปรับเสียงให้ดู
สรุปรักไหมเนี่ย รัก
มองไหมกูชอบ
เอากาวร้อนดิอยาก
เดี๋ยวจะได้ได้
นะ
ไม่ชอบเลย
พี่ไม่มีกาวร้อนไหนช่างโอ้
ช่วยกันเล่นเป็นอย่างเดียว
กาวสองหน้าเหรอ
ถือว่าเบสิกมาก
อันนี้ไปจิกหัวแล้ว
จับเลยไปสุด
ตอนแรกในหัวนึกว่าจะแบบถ่ายนี่เลยนึกว่าจะถ่ายแบบรวมหกคนตอนแรกเลยหาในหกคนมาอย่างเยอะ
แบบถ่ายรูปรวมก่อนเหรอ
ใช่ตอนนึกว่าแบบจะถ่ายรวมหกคนก็เลยหาในหกคนมาอย่างเยอะเลยหกคน ไม่ได้หา
เสื้อตึงกันเลย เป็นกางเกงมากอะไร
เอ็ม
เอ็มพี่
คนนั้นพอดีเลย
ปกติฉันใส่ M เลย
คนแค่คน
ไม่เสื้อมันทำมาไม่เหมือนกันฉันใส่ไซส์
แต่
M พี่พี่บอกว่าไม่ได้กินไม่กินร้านไหนเลยเธอ
มันบอกไม่ใช่มันไม่เท่ากันเลยจับลงไป ไส้
ขนาดกางเกงอะจากร้านเดียวกันยังไม่เท่ากันเลยใส่ไม่ได้ ใส่ใส่ของอีตัวอื่นได้แต่ใส่ของมันไม่ได้ อะไรถูกแน่นกว่าก็อย่าอิจฉาสิ
คือว่า ธรรมดา ที่ทำทำไม อืม ไม่ดูแบบไม่ดูแบบ เป็นคนไทย แต่เขาเริ่มแบบอยากดูแบบ แบบไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาแบบอยากดูแบบ
ร้องไห้ทำไมอ่ะ ร้องไห้ทำไม
ไม่ก็มีคอนแทคจอน
ร้องไห้ทำไม
ยังจะเอาอยู่
เดี๋ยว
ยังจะเอาอยู่
เอาอยู่
สักพักอีกวี
ทำไม
เลือกจะให้ถ่ายสามคน
เอาอีก็จังเลย
ถ่ายสาม
ก็ได้
ดูคือหมดประโยชน์แล้ว
เอาหนีมา ยังไงว่ามาค่ะสิ
ข้างข้างล่างเขาเมามันอะไรกันก็ไม่ไปนอนกลางแดด
ไม่ไอ
แล้วเดี๋ยวภาพ
เฮ้ยนอนกลางแดด
รู้สึกว่าข้างล่างเขาน่าจะแบบมี energy นะอันนี้ดูแบบผู้ใหญ่ดูมีอายุมากเลยอ่ะ
ไม่มัน มันจะมีช่องขาวๆอยู่ไอ้นี่เขาก็ไปนอนผึ่งแดดกันตอนนั้น
อ๋อ เขาเขาดูสนุกกันอย่างเหมือนว่าคนแก่รู้สึกแบบทำอะไรไม่ได้
เราแงะตา
ทำไมกระโหลกเลย กระโหลกแต่ละคน
อังโลวี
ขอ โอเค หนึ่งสอง สาม อะไรวะเนี่ย ดี
ดูดูดูตั้งนานแล้ว
บิว พักก่อนนะ เฮ้ยแม็กซ์ไอ้เหี้ย ไปไม่ดู เดี๋ยวเที่ยว เยี่ยเยี่ย
ไม่ได้ลูกเทียบไปดี ไม่อยากใส่
หนึ่งสอง สาม สักครู่นะครับ ออกนะ
ไม่มันมองมองงานไม่ได้ถ้าหนึ่งสองสามหนูลืมตาอันนั้นไม่ได้
แต่ว่าหน้าตามันแบบ
มันออก
เออมันออกมากเลยอะ
มันชัดไงแต่นอกจากขอบแข็งไง
อืม ขอขอแล้วไป
มันจะจิ้มใหม่
ไม่ที่ไหนมันก็จะแบบ มันจะมันจะมีระยะครอบครัว
นี่กระจกตาเขาเนาะ โอ้แดงแป๋เลยนะโอเคไหมนะ
อุ้ยเออจริงด้วยแดงมาก
เออพักก่อนไหม มันแดงแบบ
ถอดดีกว่าเชื่อพี่
ถอดก็ได้ไปดีนี่เอา
ไม่เดี๋ยว Photoshop เอาคิดมาก
อ๋อ
แล้ว
อ๋อแดงจริงๆอ่ะ
แดงแดงมาก
แดงแบบโอเค
อีกนิดนึงย้อมสีตาแล้วเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย ต้องลงทุนก็ได้ ขันเกินเกิน เกิน ตกฝนแล้วเนี่ยไม่มีที่จะหนแล้ว
อ่าไม่เป็นไรเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มองทีละเยอะโทษครับ
ตาลอย เห็นตาขาวชัดนะ
ห้าสิบครับ
อีเก๋
ทรมานตากล้อง
หมดแล้ว
มองไม่เห็น
เดี๋ยวยาว
สุดจัด ไป น้องใหญ่ด้วย
ใช่สิ เห็นไหมเราบอกแล้วฉันรักตัวนี้
ที่เราแต่งคิ้วว่า
รู้เลยนะว่าใครเป็น คิวส้ม
คิ้ว
ชีเอล อะ ก็เหมือนอยู่นะเวอร์ของนางแต่ละเวอร์ ใส่หมวกจับนั่นจับนี่
แต่งตายังไงก็ได้ให้ไม่ต้องใช้สีหน้าเยอะ
ออกรอบสอบรอบสามแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะไพ่เนี่ย อิไลโตะ ออกรอบสามแล้วไม่ใช่เหรอไพ่เนี่ย
ในในในเรื่องแม่งแต่งตัวเดียวเลย มีมีทางนั้นที่แต่งอยู่แค่นั้นแหละ
เออ ก็มันได้ไงความโรคจิตอ่ะ
ฉันชอบตัวละครนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะโชว์ด้านนี้พอด้านนี้แต่ง เอ็นดูว่า
จ่ายค่าจ้างมาด้วยนะไอไลโตะจ่ายค่าจ้างพี่มาด้วยนะ
ครับพี่
โลก
ทำตัวเล็ก
หน้าชิดทือนะ
หนึ่งสองสาม ใช่ เดี๋ยวมันได้ระยะเดียวหนึ่งสอง
จ่ายจ่ายค่าจ้างคนเดียวเลยเนี่ยให้พี่เขามึงไง
เพราะมันหมวกมันบังอ่ะ
ได้ให้บุกมันบังเสียง หนึ่งสอง สามเช็ครูปก่อนนะ อืม
สีสวยสีอะไรก็ไม่รู้
ถอดคอนแทค ตาเสีย เขาบังคับไปถอดคอนแทค
เธอก็ต้องถอดอยู่แล้วไม่ไหวไม่ฝืนก็ใส่อยู่นั่นแหละ
อีเนี่ยจะตายแล้วอีหนึ่งเนี่ย อีก็จะเป็นลมต้องให้ถอดไอ้นี่ก่อนต้องปรับระดับ
โทรศัพท์จะตีลังการอบที่สี่
อันนี้ก็คือแฟนแฟนน้องเขาใช่ป่ะ
ใช่
บอกให้ไปจ่ายเพิ่มอีกนะฉันไม่รู้นะ
ไม่จ่ายแล้วใช่ปะ
ยัง
เพิ่มเท่าไหร่อ่ะคน
ก็ไม่รู้ก็ไปเคลียร์กับพี่เขาเอง
แม่อะ
จะบรู้สุภาพสตรีผู้น่าสงสาร แล้วพอพี่เรียบร้อย
อ้าวแม่แกงเธอยังแกงฉันอยู่อ่ะนี่ก็แกง
เฮ้ยแล้วทำไมไม่ติดเข็มกลัดอ่ะเออฉันก็ลืมบอกให้ติดเข็มกลัด
เดินบังหน้ากล้องอีก
แต่มันเข้าดวง
เขาเรียกว่าแกงกัน
เข้า ฟ้องได้นะ
เขายังอยู่ดีไหมฮะ เลจิ
ไม่สน
สลับกับพี่ชูด้วยเออสลับกับพี่ชูไหม
สั่งมาดี
โอ้นะลูกพี่ถ่ายเก็บไปกันละ
แต่หน้าเบล
ขี้แหก
โอ้ทำนิดได้นะ น่าเข้มมาก
ก็เหมือน
เข้มเหรอ
นิดนึง
ซับ
สี่ห้า
ตอนเลฟเลจิ
ก็ใส่
พูดสิเราเป็นการเป็น
ใส่เบอร์สาม
ของเล
แอร์มันออกมันร้อน
ไม่มันก็ควรปิด
เนี่ย ไม่ได้
มันยากอ่ะ
ดู
มันแบบ น่ากลัวมาเหมือนชูแล้ว
อ่ะ
มาเหมือนชูอ่ะ
ติดโรคใหม่เหรอ
น่ากลัว
เอาเอาไปเลย ฝึกยิ้มเหมือนยิ้มไงให้เหมือนเลจิ
แต่ผมผมชอบเพลงมากกว่า
โอ้เสีย
พี่ว่าอยากคอสคอสแต่กำลังนึกอยู่ว่าจะกินเอ้ยจะกิน
จริงเที่ยว
จะคอสอะไรก่อน
เลยอยากได้เพลงนี้แต่ว่าเป็นคนสายเขาคนชาย
เออจริง คอสตัวละครชายแต่เป็นเพลงผู้หญิง
Paijo mumet ndase, minggat dadi T K W. Paijo loro ati, jarene ora kuat.